อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับนะครับเช้าวันนี้นะครับปั่นมาจากในเมืองเชียงราย มาที่สิงห์ปาร์คนะครับระยะทางไปกลับก็ยี่สิบกว่ากิโล ปั่นมาเรื่อยๆมีเนินบ้างเล็กน้อย เอ่อ ระยะทางยี่สิบกิโลเนี่ย ถือว่าไม่ไกลสำหรับนักปั่นแต่ว่าปัจจัยสำคัญก็ดูนี่นี่มันอยู่ที่อันนี้ อยู่ที่จักรยานก็เลยต้องใช้เวลาเยอะหน่อย ใช้เวลาไป ประมาณครึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดกิโลกว่าๆมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปชม ปั่นเข้าไปชมข้างในบรรยากาศข้างในนิดนึงแล้วก็กลับนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ ไม่ได้ไปแม่สายไม่ได้ไปแม่ลาวไม่ได้ไปพะเยาแต่จะไปสิงห์ปาร์คนะครับ สบาย ขวางอะไรทางกว้าง ขอย้ายฝนตกกันแล้วกัน ขึ้นเนินซึมๆข้างหน้าอีกเนินหนึ่ง โอ้บรรยากาศ มีจักรยานมาข้างหน้า เนินซึมซึม เนินซึมมีให้เห็นตลอด เซเลสโหร้านกาแฟ นักปั่น ไอ้หนูอยู่นิ่งๆไม่ต้องมาเห่าไม่ต้องมาตาม ถึงแล้วครับ ที่สุดเราก็มาถึงสิงห์ปาร์คแล้ว เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปปั่นในสิงห์ปาร์คสักนิดหนึ่งแล้วก็กลับละ ดูบรรยากาศที่สิงห์ปาร์คนะครับ สิงห์ปาร์ค เมื่อกี้ถามรปภตรงทางเข้าเขาบอกว่า ไปทางนี้นะครับ ไปทางนี้แล้วก็ มีรถตามมา เขาเลี้ยวไปทางโน้นไปจอด ว่ารปภแนะนำรปภแนะนำให้เราปั่นไปทางนี้เราขึ้นมาข้างบนพอถึงบ้านแดงให้เลี้ยวซ้ายเขาบอกว่า สวยมาก พาไปชมกันครับ สิงห์ปาร์คนะครับ โห ที่แน่ๆตอนนี้ เหงื่อเข้าตาแสบมาก เหงื่อเค็มจัดเลย โห ดูสายหมอกบนยอดเขา เดี๋ยวรอบหน้าต้องเอาเสือหมอบมาด้วย นี่ก็ สวนทางนะครับ โอ้ ต้องจัดนักปั่นอาบูดาบีนักปั่น ยู เอ อี มาปั่นที่นี่แล้ว นักปั่นดูไบว่ายังไงสนใจไหม โอ้ ดอยนะครับ ปั่นไปขึ้นดอยนะครับ ข้างหน้าเป็นดอยข้างหน้าเป็นเนินนิดๆนะครับเปลี่ยนเกียร์แป๊บ บรรยากาศ ขึ้นเดินก็ต้องมี การเลื้อยนิดหนึ่งเวลาขึ้นเนิน ตรงนั้นสวย ที่เขาบอกให้มาก็นี่ตรงเนี้ย เนินนะครับ ใช้เกียร์เบา แล้วก็ เพิ่มรอบขา ชาไทย โอ้ เราจะไปทางนี้ เนินอีกแล้วข้างหน้า สุดยอดเนินนี้ เนินข้างหน้าจับกล้องไม่ได้แล้ว เนินขนาดนั้นต้องจับแฮนด์สองมือแล้ว อันนี้เป็นสวนชาไร่ชา ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงยอดดอย สิงห์ปาร์คนะครับสวนสิงห์ ให้ดูบรรยากาศจากจุดชมวิว ว้าวสุดยอด อันนี้ก็เป็นไร่ชาไร่ชานะครับ It's a tea farm. This clip is for Doctor Fahim. Please come to right in Chiang Rai, northern part of Thailand. Doctor Fahim, ta'ala, ta'ala ya doktor. هذا مكان مكانك. ما شاء الله ما شاء الله. หมอกนะครับตอนนี้ อากาศไม่ร้อนแต่ก็ไม่ได้หนาวนะครับ กลับครับ ปั่นกลับเข้าเมืองแล้วครับ ลงเนินไปนู่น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  ประมาณสิบห้ากิโลมั้งสิบสามสิบห้าประมาณนี้ จากจุดนี้เข้าเมือง ดูจักรยานด้วยก่อนนี่ตัวแปรสำคัญก็คือจักรยาน ทำความเร็วไม่ได้นะครับ ไปกันครับกลับเข้าเมืองครับ นะครับ ว้าว โอ้โห สุดยอด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขาลงนะครับไหลลงเนินมา ไม่ต้องปั่น ปล่อยไหลลงเนินตรึบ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  โอ้มีเที่ยวอยู่ทางโน้น ไหลมาประมาณกิโลนึงได้ละ นี่ห้ามไม่ขึ้น ไหลได้ อุ๊บมีน้ำ สิงห์ปาร์คนะครับไปแล้วครับกลับเข้าเมืองแล้วครับ ขอบคุณครับทุกทุกท่านที่รับชมครับ มาแล้วครับอำลาสิงห์ปาร์คกลับเข้าเมืองนะครับ ไปเชียงรายนะครับไม่ไปวัดร่องขุน ไอ้น้อง อย่าออกมาชี้เฉยโอ้โหตามมาแล้วตามมาแล้ว มีเสียงเห่าด้วย อยู่เฉยแล้วเว้ยไม่ต้องตามไม่ต้องเห่า โอเคดีมาก ตามโอเค อย่าตามมานะครับ อย่าเห่าด้วยโอเค